Evariste Galois เอวาริสต์ กาลัวเกิดที่เมืองบูลาแรนใกล้กับกรุงปารีส ในวันที่ 25 ตุลาคม คริสต์ศักราช 1811 ครอบครัวของกาลัวเป็นครอบครัวมีการศึกษาดีและบิดาเป็นครูซึ่งต่อมาได้เป็นนายกเทศมนตรีของเมือง กาลัวและพี่น้องเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านโดยมีมารดาเป็นผู้สอน โดยเรียนภาษากรีกละติน ศาสนา แต่ไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์เพราะสังคมยุคนั้นมองว่าคณิตศาสตร์ไม่มีความจำเป็นในการดำรงชีพ เมื่ออายุ 12 ปีจึงเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนประจำในกรุงปารีสที่ Collège Royal de Louis Grand เทอมแรกเขาก็เริ่มมีความคิดต่อต้านสถาบันต่างๆ ไม่ว่าศาสนา กษัตริย์ การเมือง หรือการศึกษารวมกลุ่มกับเพื่อนๆไม่ร้องเพลงสวดและต่อต้านด้วยวิธีการต่างๆ จนเพื่อนๆ 40 คนถูกไล่ออก กาลัวโกรธแค้นมากและเริ่มมีความคิดว่าผู้มีอำนาจนั้นไร้ความยุติธรรม ในช่วงปีแรกๆผลการเรียนออกมาดี แต่ปีหลังๆเขาเริ่มสอบตกเว้นแต่วิชาคณิตศาสตร์ เขาได้อ่านหนังสือของตำราคณิตศาสตร์ชิ้นสำคัญของนักคณิตศาสตร์หลายคนเช่น นีลอาเบล โชเซฟฟูริเย โชเซฟ หลุยลากรอง อาตริแยง มารีเลชอง ทำให้เขาหลงไหลคณิตศาสตร์จากนั้นก็ไม่สนใจเรียนวิชาอื่นๆ จนมีปัญหากับครู ในปีคริสต์ศักราช 1828 กาลัวพยายามสอบเข้าเรียนต่อได้ที่ École Polytechnique อันเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำในเวลานั้น ซึ่งมีนักคณิตศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่หลายคนสอนอยู่ แต่เนื่องจากกาลัวเก่งคณิตศาสตร์วิชาเดียว จึงสอบไม่ติดเขาจึงพานโทษและต่อต้านระบบการศึกษามากยิ่งขึ้น จากนั้นก็ทุ่มเทให้กับคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้น จนในที่สุดเขาก็ได้ตีพิมพ์งานวิจัยคณิตศาสตร์เรื่องแรกในชีวิต ซึ่งเกี่ยวกับการพิสูจน์ทฤษฎีบทเรื่องเศษส่วนต่อเนื่องชื่อว่า Proof of a Theorem on Periodic Continued Fractions ในวารสาร Annales de Mathématiques et Appliquées ฉบับเดือนมีนาคม 2372 ทั้งๆที่ยังเป็นนักเรียนชั้นมัธยม ในปีคริสต์ศักราช 1829 เป็นเวลาที่ฝรั่งเศสมีความไม่สงบทางการเมืองระหว่างฝ่ายนิยมกษัตริย์กับฝ่ายสาธารณรัฐบิดาของกาลัวซึ่งอยู่ฝ่ายสาธารณรัฐถูกบาทหลวงนิกายเยซูอิตซึ่งอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามใส่ร้ายจนต้องฆ่าตัวตาย หลังจากบิดาเสียชีวิตกาลัวพยายามสอบเข้า École Polytechnique อีกครั้งแต่ไม่สำเร็จเช่นเคย ทั้งนี้เพราะความหัวแข็งและอารมณ์ร้อนจึงทำให้มีปัญหากับกรรมการสอบ ต่อมากาลัวได้ส่งบทความเกี่ยวกับการแก้สมการพีชคณิตไปยังสถาบันวิทยาศาสตร์ Académie des Sciences แต่ก็ไม่ได้รับการตีพิมพ์เพราะผู้อ่านบทความคือโคชีอ้างว่าทำบทความหาย เหตุการณ์ต่างๆข้างต้นทำให้กาลัวรู้สึกว่าถูกกลั่นแกล้งแต่ไม่ได้รับความเป็นธรรม หลังจากผิดหวังจากการสมัครเรียนที่คอพอลิเทคนิกกาลัวจึงได้สมัครเข้าเรียนต่อที่คอนอมอสุเพริยูซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยฝึกครูแทน เขาได้ทำงานวิจัยทางคณิตศาสตร์หลายชิ้นแต่ก็ถูกปฏิเสธไม่ให้ตีพิมพ์ ต่อมาในเดือนกรกฎาคมคริสต์ศักราช 1830 ได้เกิดปฏิวัติในฝรั่งเศสอีกครั้งผู้อำนวยการของ École Normale Supérieure ได้สั่งขังนักศึกษาไว้ในสถาบันเพื่อไม่ให้นักศึกษาไปร่วมการปฏิวัติ เหตุการณ์ครั้งนี้ ทำให้กาลัวไม่พอใจเป็นอันมาก กาลัวจึงเขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์สถาบันส่งผลให้เขาถูกไล่ออกจากสถาบัน ในปีคริสต์ศักราช 1831 กาลัวถูกจับตาจากทางการและถูกจับกุมด้วยข้อหามุ่งร้ายต่อพระเจ้าหลุยส์ฟิลิป และในอีก1 เดือนต่อมา กาลัวได้รับการปล่อยตัวแต่ก็ถูกจับอีกครั้งด้วยข้อหาพกอาวุธหนักคือมีดสั้นและปืน ในคืนสุดท้ายก่อนที่กาลัวจะเสียชีวิตเขาได้บันทึกองค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์ทั้งหมดที่เขาคิดขึ้นตลอดทั้งคืน ในเช้าของวันที่ 30 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 1832 กาลัวถูกยิงที่ท้องได้รับบาดเจ็บสาหัสจนมีชาวบ้านมาพบแล้วนำส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นขณะที่มีอายุเพียง 20 ปี กาลัวเสียชีวิตในวันที่ 31 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 1832 ในงานศพของกาลัวกลายเป็นงานชุมนุมของฝ่ายสาธารณรัฐมีผู้ร่วมงานนับพันคนและเกิดการจลาจลติดต่อกันหลายวัน ภายหลังจากเสียชีวิตน้องชายและเพื่อนสนิทของกาลัวได้นำบทความของกาลัวและส่งให้นักคณิตศาสตร์ชั้นนำหลายคนเช่นปีเตอร์กุสตาฟยาโคบีและคาร์ลฟรีดริกเกา คาร์ลกุสตาฟยาคอบยาโคบีเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมันเป็นผู้คิดค้นฟังก์ชัน elliptic elliptic function สมการเชิงอนุพันธ์และทฤษฎีจำนวน โยฮันคาร์ลฟรีดริกเกาเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมันได้รับฉายาว่าเจ้าชายแห่งคณิตศาสตร์มีผลงานสำคัญทางด้านฟิสิกส์โดยเฉพาะด้านดาราศาสตร์ และนี่ก็คือจดหมายจากกาลัวถึงปีเตอร์กุสตาฟยาโคบีและคาร์ลฟรีดริชเกา
ฉัน กาลัว อยากให้ยาโคบีหรือเกาออกความคิดเห็นด้วย ไม่ใช่ในเชิงที่ว่าทฤษฎีบทถูกต้องหรือไม่ แต่ในเชิงที่ว่าทฤษฎีบทเหล่านี้มีความสำคัญมากน้อยเพียงใด ในภายหน้าฉันได้แต่หวังว่าจะมีใครสักคนได้พบความสำคัญ และถอดรหัสความยุ่งยากทั้งหมดนี้ได้
ในภายหลังมีนักคณิตศาสตร์ชื่อลียูวิลได้นำผลงานของกาลัวไปตีพิมพ์ในปีคริสต์ศักราช 1846 ผลงานเหล่านี้ต่อมาได้เป็นที่รู้จักกันในชื่อทฤษฎีกาลัว เมื่อคณาจารย์นักคณิตศาสตร์เห็นต่างก็ลงมติสรุปว่าคนฉลาดอย่างกาลัวนั้นถูกปฏิเสธโดยคนที่ฉลาดน้อยกว่าตรงตามที่เขาเอ่ยอยู่เสมอว่าเพราะพวกเขาไม่เข้าใจผม ผมจึงเป็นคนโง่ดักดานในสายตาเขา ผลงานที่มีชื่อเสียงของ Evariste Galois คือทฤษฎีกาลัว ทฤษฎีกาลัวจัดว่าเป็นผลงานที่สำคัญที่สุดของกาลัว โดยทฤษฎีของกาลัวเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างพีชคณิตสำหรับการหาคำตอบของสมการพหุนามกับศาสตร์การเรียงสับเปลี่ยนหรือที่เรียกว่ากลุ่มกาลัว กาลัวพบว่าสมการสามารถแก้เพื่อหารากที่อันดับใดๆได้ถ้าหากสามารถพบอนุกรมของกลุ่มย่อยในกลุ่มของกาลัวการพิสูจน์ทฤษฎีนี้สามารถได้หลายแนวทางมากแต่ผลงานต้นฉบับของกาลัวใช้ความรู้ทางด้านทฤษฎีสมการในการพิสูจน์ Evariste Galois และนีนอาเบิล ได้พิสูจน์ว่าไม่มีคำตอบทั่วไปสำหรับสมการพหุนามระดับ 5 หรือสูงกว่า โดยกาลัวได้ให้ความเชื่อมโยงระหว่างทฤษฎีสนามและทฤษฎีกลุ่มไว้ในทฤษฎีกาลัว